หาอยู่ สบายดีพี่น้องเมื่อนี้กับพบพ่อกับพอลล่านะคะ มามอบเงินสร้างนี่พี่น้องสร้างโบสถ์ นะฮ่ากระทอดผ้าป่าเพิ่นแล้วเมื่อกี้นี่เพิ่นเริ่มเห็ดแล้วพี่น้องเป็นโค้งเป็นห่างขึ้นมาแล้วไว้ขนาด
กำลังลงมือเฮ็ด
ลงมือสร้างแล้วค่ะ เฮ้ย คือเจ้าภาพประเทศอย่างประเทศจ้ะคือประตูเนี่ยกับเป็นเจ้าภาพเพื่อแข่งแก้เป็นเจ้าภาพ ประตูนี่ที่ตกแต่งประตูนี่
อันนั้นคือสวรรค์นั่นเนี่ยเด้อ สวัสดีจ้า
ที่ขึ้นมา
หยิบขึ้นมาเพิ่นมา
เพิ่งเสร็จจากงานแล้วพี่น้องเพิ่งเสร็จจากงานปกติจัดการแล้วจ้ะ
บอกกี่มือเองเด้เนาะไวเลยเนาะ หากันแล้ว
วัดบ้านนี่กับเอ้ยไข่แก้วกับเป็นเจ้าภาพอันเป็นอัน เจ้าภาพประตูอีกแล้วเจ้าค่ะ
ดูการขึ้นโครงแล้ว
ผู้ใดเด้สิเป็นเจ้าภาพอันเขาเจ้าเสร็จอย่าง
องค์พญานาคใช่ไหม
หัวพญานาค
พญานาค คู่เลยเนาะจัดคู่เลย
อืม
หรือว่ามีคนจองแล้วบ่เนาะ
ตัวองค์ละเท่าไหร่วะ สามหมื่นมั้งสามหมื่น จับเท่าไหร่สาม เธอไม่อยากเป็นเจ้าภาพจะบอก โอ้ยกระซับเป็นนั่นแหละเอาป้าป้ามายอดต้องหกเจ็ดหมื่น
มันเหมือนกับเขาโอนเงินแต่สองสามแสนนะคะ
ไวขนาดนั้น
ไป
ไวขนาด
ไปผมมา
ก็จะมาฮักกันแล้วบุญอีกี้นี่
เออมันก็ได้สามหมื่นอยู่เนาะ สามหมื่น
ทุกคนที่ร่วมทำบุญขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อพี่น้องเด้อเจ้าค่ะเด้อ
ลงมาแล้วกันสิไปมอบเงินของพี่นกมันเป็นเจ้าภาพเสา
พี่นกอีกแล้วเจ้าค่ะสภาพเสาเนาะ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าศรัทธา เสา แต่ละเสาละเสาเสาละ
สี่พันบาท
เสาละสี่พันบาทข้างหน้ามันบ่หรือว่าขอบ
ข้างหน้าข้างหน้า ข้างหลังนาละพัน
เสาผมตกแต่งทางตามขอบอะไร
ข้างหน้าเนี่ย
อ่า
นาละพันนะเต้าละสี่พันบาทนะ
เสาละสี่พัน
อ๋อข้างหน้าได้ข้างหน้าแล้วนี่นะสี่พันได้ข้างหน้า
สบายดีสบายดีเจ๊
เอ้ย ข้างหน้าในเสาละสี่พันก็สิได้แม่นบ่
นั่นนะ
แม่เนาะเสาละสี่พันเนี่ยก็สิได้เสาข้างหน้าเนาะ พี่นกเจ้าสิได้เสา
เสาละสี่พัน สี่พันสี่พันเฉพาะตกแต่งบ่
ตกแต่งเฉพาะตกแต่งกับเสาแล้ว
โอ้มันก็เละหมดเลยเด้อะไรราคาตกแต่ง
เอาให้ข้อมูลมาแล้วนี่เขาก็ออกสื่อแล้วนี่เนาะว่าเสาละเท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็ตามข้อมูล
ก่อสร้างครับต้นละสี่พัน
เสาเท่าไหร่หน้าต่างเท่าไหร่
วางมา
ก่อนจะพ่อองค์นี่ก็อยู่บ้านนางแหละพี่น้องเอ้ย
นี่
อืมบ่ เปลี่ยนชื่อเลยเปลี่ยนชื่อเลยบ่ชื่อเลย
คุณสุวลักษณ์ คุณสุราวันสุราวัน สุราวันโฮม
มามอบเงินจ้ะพี่น้อง
โฮมมัน
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะโตทินัง เปตานังอุปกปปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจา โนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังนะบัดนี้คือมาเมื่อเจ้าเนื้อติดเก่าเด้อ อาจจะคือข้าใส่สิ่งแล้ว
แล้วอีดอกปีนี้คือสิแล้วอยู่ดอก
น้ำจิตน้ำใจ
เป็นได้สุขภาพนะ
ยอดปลายอยู่คือไป
สุข
เช้าคักแน่แหละ
แล้ว
เศร้าแน่แล้วกับคันแห้เฮ็ดแห้งกับเจ็บ
ก็เดี๋ยวว่าสิตอบคือเก่านะ <laughs>
โดยโดยแล้วแล้ว
ใช่แหละมันโดนแต่ละ
เออ
ดาวอะไร
จังใดก็
กันข้าวเมื่อได้บัตรมีเพราะว่าที่ได้ไปต่อ
แม่
เอ่อยังยังมีทางไปอยู่บ่
ไปได้ได้
หันแห้งเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้
ปกศพไป
โอ้นายงนี่
ปกศพนายโย
เจ้าเอาจังไดก็ขอบมกขอบใจหลายๆเนาะเพราะว่าข้าพเจ้าก็คือว่าต่างหน้าให้ทางบ้านนาหนองกือเนาะจากบ้านนาหนองกือ
ซื้อนั่นบ่เอื้อส่งไหนแต่ว่าเราซื้อ
บ้านนาหนองกือถือว่าขอบมกขอบใจหลายนำทีมงานยูทูบเบอร์ของอ่าเจ้อัมมาลาเนาะจังไดก็ ขอให้ อยู่ดีมีแห้งนั่นแหละสุขได้ที่ประเสริฐพรได้แต่ลำเลิศขอให้เกิดเป็นแก่ของของท่านเบิดชูทุกคนเนาะขอให้อยู่ดีมีแห้งสาธุ
โดยเจ้า
สับปะเลอก็ให้อ้อนเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วจะตับปะยะปฏิตับปะไออัปลาบอก
รายชื่อ
ซื้อได้ส่งขับไปในคุก หลังจากถวายเงินเสร็จก็จะได้กลับนะคะ มีโซเฟอร์รูปหล่อนะคะบ่าวแป๊บคนหล่อนะคะ
สิกลับไปยาวค่ะ
แล้วก็ เอ้า อันนี้คือไอ้ตุ๊กตาดารถอันนี้คือเถ่าแท้ไอ้แป๊บ ผิดคนบ่จักเฮ้อ ก็ได้ตุ๊กตาดารถเถ่าแท้
ตุ๊กตาใหม่เด้
แม่น
ตุ๊กตาตัวนี้มันเฒ่ามันก็เงินหลาย
ตุ๊กตาพร้อมตายนะคะ
<laughs> เอากสิไปสรุปเอาสิไปปกศพแล้วสิไปหญ้ารถแห่เหรอ
ยาวรถแห่แต่ว่า
งานรถแห่
มันก็สิบ่เหลือแล้วไปฮอดพุ่นนะ
โป่งซบแล้วก็ยาวรถแห่อาจิมมี่มาสักที
บ่เพิ่นเคลื่อนศพซื่อๆ
จิมมี่มาทั้งทีนะคะหีฉันก็ดีค่ะ
แม่น <laughs>
กำลังจะ
เอเอ็กก็ไอ เพิ่นแห่เพิ่นเคลื่อนศพซื่อเนาะเฮ้ยปงศพปกกลางคืนมันแม่นติ
มันจุดกลางคืน
เออเพิ่นปงกลางคืนไหนปงศพเนี่ยครู
อันนี้เขาคือ
เคลื่อนเคลื่อน
ยะทะ
เคลื่อนศพ
ศพ
แต่นี่คือขบวนเคลื่อนศพซื่อ
เข้าใจบอกเคลื่อนไว้ซื่อๆ
เป็นงานเคลื่อน
แล้วก็สิแห่แล้ว
ๆแม่น
ประมาณสองทุ่มหรือสามทุ่มก็เจ้ากับอันอันวางเพลิง
แม่น
เออ
ประมาณนั้นแหละพี่น้อง
วางเพลิงประมาณนั้นนะคะเธอจะเข้าไปก็ตามเข้าไปค่ะ
แม่น แม่น ปงศพเนี่ยครูยะถา
เอาบ่ฮอด
แต่ก่อนเคยไปอยู่ได้แต่ยังน้อยนี่ยังบ่เคยไปจักเทื่อ
ไปดูดูเมื่อก่อนจะท่านตายดูเนาะ
<laughs> เอาป่ะแม่นเวลาปงศพยะถาก็สิตื่นเต้นเนี่ยคนหลายเด้อเฮ้ยเวลาไปปงศพเนาะกะเจ้ากะเจ้าถ้าที่จำได้เดี๋ยวเอาไม้คูณไม้ย่อได้เนาะไปวางใน
แม่นใบคุณใบยอไปวาง
เออเพิ่นก็สิเฮ็ดไว้ให้ดอกไม้คูณไม้ย่อเขาก็ไปบูชาเอาแล้วก็ไปวางดอกไม้
ไม่เทียนคือ
เพิ่นก็สิปลงศพกลางคืนก็
เมื่อก่อนว่าเขาเฮ็ดดีได้เฮ็ดเป็นห่างคืนเว้ย
แม่น โอ้ยงามแต่ก่อนน่ะเนาะ
โอ้
แต่ซุมื้อเขาก็เฮ็ดอย่างนั้นอยู่มั้งคือกันนั่นแหละ บ่พอไปต้องเฮ็ดฐานไว้วางไม้คูณไม้ย่อแบบคนหลายเด้
เฮ็ดเป็นฐานบ่สมือนี่เขาเฮ็ดแค่เป็นฐานพื้นติดติดพื้นเชื่อ
แม่น เอาบ่แต่ก่อนเฮ็ดเป็นโค้งคักแน่แท้ใด
ปูเอาเออ เฮ็ดเป็นโครงสร้างขึ้นบันไดขึ้น
แม่น แม่น แต่ไม้คูณไม้ย่อสิไปหามาแต่ไสหลายแค่นั้นดอก คนไปเป็นจากหมู่บ้าน
เขาลงเต่าบนสมือมันสิมีแล้วเนาะ
<laughs> หายากได้ไม้คูณนี่ซุมื้อนี่นะ
เป็นการนี่เป็นทานเบิดติ
อย่าแต่ลกเต่าเท่ากับเคี่ยวหมากกับพวกเคี่ยวหมาก ผู้เฒ่าตัดไปเคี่ยวหมากไปแล้วไม้คูณ
แม่นอยู่ กูเพิ่นบ่สุแขวผู้เฒ่า
กินซีนมันยากมากินไม้มันได้เนาะ <laughs> ยืนยอมมันนี่โอ้ไม้มันแข็งๆหนึ่ง
<laughs> บัดยามไอ้กิจจี้นี่ว่ายำบ่ได้ติบัดยามไม้แข็งๆเพิ่นว่า เฮ้ยไอ้
มันคงนี่คือเดือดเนาะ
บ้านสวนพะเฮ้ยคือเลิศแท้นั่นนะเฮ้ย
ใช่
มีชั้นลอยพร้อม
ความเสียแล้วน่ะ
เพิ่งสังเกตนี่นะ
ความเสียยังก็อีบ้านเฮา
เสียซิม
เสียซิม
เลิศจะได้เขาเห็นชั้นลอยขึ้นไปนั่งเล่นข้างบนพร้อม
นิสัยเดี๋ยวฉันลอยมึงน่ะ
เด้สีดำมันเด้โครงเหล็กกัน
เด้น่ะ สีดำเขาเอาขึ้นในเชิง
บ่อนนั่งชมวิว เออเดี๋ยวเทิงมันนำเส้นโครงเหล็กขึ้นไปเขาเห็นบันไดขึ้นคักแม่ ตอนนี้ก็กำลังฮอดบ้าน
พวก
ดาพวกบ้านทาวัดถวายพระป่าสองบ้านติดกันนี่แหละค่ะ แล้วก็สิจบแล้วก็ <coughs> เหลือแต่งานโรงเรียนแหละพี่น้อง โรงเรียนก็ได้หลายเติบไปเนาะเนาะขึ้นโค้งเลย จักหน่อยก็แล้วแล้วโรงเรียนก็ได้ อันนี้ก็สิเป็นผลงานของพวกนาง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกเที่ยนะเจ้าค่ะสิพาเอื้อยเพิ่นไปเบิ่งอีกเทื่อนึงนะเจ้าค่ะ
เสร็จงาน
แม่น
เพอหลายหลายคนก็มอบเงินแล้วก็ยังบ่เคยไปเลยตั้งแต่มอบเงินเนาะ
แม่นแม่น
ตั้งแต่มอบเงินของมื้อนั้นว่า
ว่ามันแล้วส่ำใด
ถนนเขาเฮ็ดฮอดไสแล้วแล้วก็เป็นเสานะเป็นเสาเป็นโครงเสาเขาเจ้าเฮ็ดฮอดไสว่าเขาเฮ็ดจริงหรือเฮ็ดอีหลีเฮ็ดอีหลอเฮ็ดปลอมนะคะเดี๋ยวสิป่าพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่มือสังฆทานนะเจ้าค่ะมือสังฆทานแต่ว่ายังบ่ให้คำตอบ
แต่ที่เขายกโค้งขึ้นแล้วแม่น
เพราะว่าวันเสาร์นี่เพิ่นจะให้คำตอบมาว่าเป็นมือใดสังฆทาน เพราะว่าสถานสังฆทานสถานที่ที่จะปลูกก่อสร้างเขาเจ้าจะสังฆทานเมน
แม่น แม่น เพราะว่ามันยกแล้วมันต้องได้ขอนะเนาะเป็นพิธีเป็นความเชื่อทางพิธีว่าก่อนจะปลูกสร้างหยังก็ต้องเฮ็ดบุญเฮ็ดสังฆทานก่อนขอเพิ่นขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
เมนเป็นพิธี ปกติ เมน ก็ อัญญทานทางทางทางเมืองผมสิลงมา
โดย
อัญญทานใหญ่
ทานเจ้าเมืองผมบ่ เฮาน่ะสายบุญเฮาก็บ่ได้ฮู้ดอกว่าไผเคยทานเจ้าเมืองเฮ้ย แนวทานหยัง แต่ก่อนสมัยก่อนบ้านเมืองสะพุทองกูได้คิดว่าแนวทานทองดำแนวทานหยังวะ
อยู่ เอาอยู่สวรรค์เลย
ค่ะ
จะซื้อหยังเนาะ
ก็จะได้ฮู้มื้อนั้นแหละค่ะ
ท่านเจ้าเมืองเออท่านเจ้าเมืองสองคอนคนละเมืองแต่ละเมืองแต่ละเมืองก็มีอัน
แม่
ญทานเมือง
ยาทานใดพวกยาทานก็จะ
เฮาเฮ็ดอีหยังกับอันวัดกับว่ากับศาสนาก็ต้องผ่านญทานเมืองก่อน
มันก็คือกันกับทางไทยแหละก็มีท่านเจ้าเมืองท่านเจ้าตำบลท่านเจ้าอายก็มีเบิดนั่นแหละมันก็เป็นเรียงลำดับคือกัน คนดูแล อ่ะพี่น้องจ๋า จะกัดฝากไว้สกัดสปิริตพี่น้องติดตามตอนต่อไปเราจะไปรถแห่เราจะไปเคลื่อนศพเอ่อครูบาเนาะเป็นครูบาเนาะ
แม่นแล้วก็ไปสังฆทานพร้อมจ้ะค่ะ
เป็นพระแล้วก็เป็นสังฆทาน
ไปจาก ก็ไปโยกพร้อมอ่ะ
แม่น ก็จะไปฮอดพุ่นแหละพอลากกับตีลังกาโค้งค่ะ สุดเก่าสุดเดิมนะคะเปลี่ยนอยู่ถ้าเปลี่ยนสีขาวสีขาวข้างในว่าไปทำบุญนะคะ สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้อง
จ้า
เอาอันนี้ก็จิมมี่อยู่นี่แหละมันก็สิไปหาจิมมี่อยู่บ่
อันนั้นน่ะแบบอ้ายเด้ ไปหาอ้าย
<laughs>